นารูโตะมาที่ร้านราเมงอิจิราคุหลังจากไม่ได้มาเป็นเวลานาน ร้านนี้ไม่เปลี่ยนไปเลย กลิ่นหอมที่คุ้นเคย เทอุจิและอายาเมะรู้สึกทั้งประหลาดใจและยินดี มื้อนี้เทอุจิจะเลี้ยงเอง อยากสั่งอะไรก็ได้ตามใจ แต่ไม่ได้ครับ เพราะมื้อนี้อิรุกะจะเป็นคนเลี้ยงเอง เขาถามหาซากุระ นารูโตะก็หน้าหงอขึ้นมาทันที ถ้ารู้ว่าอาจารย์อิรุกะจะเลี้ยงแล้วก็พาซากุระจังมาด้วยมันก็ดีหรอกนะ ขณะเดียวกันซากุระก็นั่งกินดังโงะคนเดียว คิดถึงการตัดสินใจของตนเองที่ไม่ยอมให้นารูโตะเลี้ยงราเมงครึ่งชาม ที่ซึนะงาคุเระกาอาระสามารถปกป้องหมู่บ้านจากระเบิด C3 ของเดอิดาระได้ด้วยกำแพงป้องกันอากาศทราย แต่ต้องแลกด้วยจักระจำนวนมาก คังคุโร่และคนอื่นๆชื่นชมความพยายามของกาอาระสมแล้วล่ะที่เป็นท่านคาเซคังเงะ ทันใดนั้นเดอิดาระก็ระเบิดนกดินขนาดเล็กใกล้กับเปลือกทรายป้องกันของกาอาระ แต่กาอาระไม่ได้รับบาดเจ็บเพราะทรายห่อหุ้มตัวเขาไว้ ขณะเดียวกันบากิได้รับรายงานว่าการเตรียมพร้อมโจมตีเสร็จสิ้นแล้วครับ บากิขอให้ทุกคนเตรียมตัวโจมตีได้ กาอาระสังเกตเห็นมดดินระเบิดขนาดเล็กโผล่มาจากภายในเกราะทราย เดอิดาระเฉลยว่าตอนที่แขนของเขาถูกบดขยี้เขาสามารถผสมดินระเบิดบางส่วนเข้ากับทรายได้ และเมื่อเขาเปิดใช้งานมดดินระเบิดก็ทำลายเกาะทรายของกาอาระลงได้ อีกด้านหนึ่งอิรุกะนึกย้อนไปถึงตอนที่นารูโตะยังเด็ก นารูโตะรู้สึกท้อแท้เพราะในบรรดาเพื่อนร่วมรุ่นมีเพียงเขาที่เหลือเป็นเกะนิน อิรุกะจึงให้กำลังใจโดยบอกให้นารูโตะตระหนักว่าเขาได้รับการฝึกฝนส่วนตัวจากจิรายะหนึ่งในซานินในตำนาน ทั้งสองคนพูดคุยถึงการฝึกของนารูโตะซึ่งนำไปสู่การสนทนาเรื่องที่การะได้เป็นคาเซคาเงะที่สึนะงาคุเระ เกาะทรายของกาอาระเริ่มแตกสลายและร่วงลงมา ขณะเดียวกันซึนาเดะกับชิซุเนะโต้เถียงกันเกี่ยวกับภารกิจที่จะมอบให้ทีมคาคาชิซึนาเดะเสนอภารกิจระดับ B ในขณะที่ชิซุเนะยืนกรานว่าควรเป็นภารกิจระดับ D เพราะกังวลเรื่องก้าวหางในตัวนารูโตะสุดท้ายพวกเธอตกลงกันที่ภารกิจระดับ C เมื่อคาเซคาเงะเสียเกราะป้องกันนินจาสึนะพยายามโจมตีเดอิดาระที่ยังคงขี่นกดินอยู่แต่ก็เปล่าประโยชน์ ซาโซริเริ่มหงุดหงิดเพราะถูกปล่อยให้รออยู่นานกาอาระที่อ่อนแรงแล้วใช้พลังเฮือกสุดท้ายควบคุมทรายที่เคยใช้ป้องกันหมู่บ้านจาก C3 ให้ออกไปนอกเขตหมู่บ้าน จนกาอาระใช้พลังเฮือกสุดท้ายจนหมดเขาก็ร่วงลงสู่เบื้องล่างเดอิดาระมารับตัวกาอาระกลางอากาศภารกิจจับเป็นกาอาระก็เสร็จสิ้น